เช้านี้ก็ กินก๋วยเตี๋ยวกันแต่เช้านะคะ ก็
ไม่เอาป้าแตนไหนแล้ว
เอฟ ซี ก็มาขอ ถ่ายรูปนะคะ โจ๊กดีกว่ามั้ง ไปกินโจ๊กก่อนดีกว่าเนาะ ป้าป้าป้ากินโจ๊กนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว กินข้าวต้มนะคะเดี๋ยวป้ากินข้าวต้มเนาะ คุณรัชนีกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แอบส่องกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ป้า นี่ก็ ก็ต้มฟรีนะคะไข่ต้มฟรีขนมฟรีขนมปังก็ฟรีนะคะแต่ว่า ก๋วยเตี๋ยวเสียตังค์นะคะ เรากินทีหลังเราได้เปรียบเนาะ ลุงบอกขอข้าวต้มอีกหนึ่ง
เขามาเช่าสถานที่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทใช่ไหมหรือว่าไง ก็ได้กินเยอะๆนะ
ห้องพักข้างล่างก็มีห้องพัก
อันนี้ฟรีกินเยอะได้
ฟรีค่ะเดี๋ยวอาหารจานเดียวนี่ขาย
อ๋อขายนะคะ
ค่ะถ้าข้างหน้านี่ฟรีค่ะ
อันนี้นะคะ แล้วก็เอาเยมนะคะ
เจ้าภาพเขาเลี้ยง
อ๋อเจ้าภาพเลี้ยงเหรอ
ไข่ไข่ก็มีไข่ลวก
ลงฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะฟรีค่ะ
อันนี้อันนี้เจ้าภาพเลี้ยง
อ๋อ
เลี้ยง
อันนี้เจ้าภาพเลี้ยงนะคะเราก็ เราก็ต้ม ขนมสองแผ่นนะคะ ต้ม ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะคะตอนนี้มีทีมงานเราก็มี นี่เลย จ่าอาร์ตเอานุ ป้าแตนลุงพล คุณรัชนีคุณโอนะคะแล้วก็ เมเดย์นะคะ
ตื่นแต่หกโมงก็ตื่น
ทีหลัง
ที่นอนเขาที่นอนขี้เศร้ามาหอดก่อนยังตื่นสาย
ทีหลังจะพุกกันอ่ะบอกกันล่วงหน้าก่อนครึ่งชั่วโมง
โอ้ยกำลังแซ่บๆอยู่เนาะ เพื่อนที่นอนหลับเว้ย
ไม่ใช่มานั่งรอ
ถ้ามาหอดที่หลังเขาเลยโทษปลุกเอาของไทยก็ได้
ไม่ใช่นั่งรอแล้วก็
มาหอนมองมาหอนมองนอนแล้วมันบ่อยากนอน
โทษแล้ว
มึงไม่นอนหรอกตีสี่หรอกมึงเคยตื่นตีห้าเนาะ
จมเหรอครับเบิ่งมันจมครับ
หลับตั้งแต่ปลุกหกโมงก็ตื่น
อันนี้ว่าได้ตั้งปุ๊บ ใช้ยังตั้งไว้เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
อาบน้ำสระผมยัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินรูทีนเซ็ตกันนะครับเดี๋ยวเราจะกินรูทีนเซ็ตกันนะครับ
ก่อนอาบน้ำยังมาส่องอยู่เอารถยังอยู่
เราลงสายตาได้ครับโอ้ยลืมกินลืมกินเลย
เขาต้องกินก้อนนอนมันบ่
โอ้ยกินได้สองเวลาครับผม
เป็นบรรยากาศหน้างานครับตอนนี้
มีนอนกับการนอนครับอันนี้ป๋าป๋าจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ มาแต่ใส่มาแต่ใส่น่ะ
เอา ติดเหลืองแล้วเนี่ย ติดเหลืองเลย
มาแต่ใส่มาแต่ใส่
นี่เป็นบรรยากาศหน้างานนะคะตอนนี้ก็ เอ้า เราลืมเอากระเป๋ามาเลย อันนี้นะคะหน้างานนะคะ เราต้องไปจุดคัดกรองก่อนไหมเนี่ย ไปจุดคัดกรองก่อนไหม
ตรงนั้น
เนี่ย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 
ในอนาคตจะเป็นลูกค่อย
สวัสดีเจ้าสาวครับ
<laughs> นะคะอันนี้ก็มีของสำด้วย
เพื่อน
พี่อ๋อพี่อ๋อ
นะคะโอ้โ
เพื่อนเพื่อนเจ้าสาว
พี่อ๋อเสียงตาเลยครับ
ห
ฮะ
เสียงตา
อืมหล่อมากๆนะคะ
ตังก็เลย
โอ้ย
ต้องถ่ายรูปก่อนใช่
โนมือถือติดนะติดครับโอ้ดูรูปนะครับรูปเขาเรียกรูปอะไรนี่เขาเรียกรูปอะไร
โอ้โห
wedding wedding นะ wedding wedding นี่การ์ดเรานะครับ
จริง
การ์ดเรา
ไม้สวย
ฟาร์มอาร์ตสามกุมภา แล้วเนี่ย ร้อยยี่สิบสอง
ก็
เกียรติเราเริ่มมาแล้วไปไปตรวจไปคัดกรองก่อน
เดี๋ยวรอ นี่นะคะ มงคลสมรสน้องปาล์มน้องอาร์ตนะคะสิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะคะโอ้โห ดอกไม้ปลอม ไปเราไปจุดคัดกรองกันนะคะ อันนี้ก็ทีมงานของเราที่ตามกันมานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แหงมา
เจ็ดแปด เก้าชีวิตนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้านะคะ
ไปไปคัดกรองครับ
นี่เราก็จะไป จุดคัดกรองนะคะ
นี่ก็ยังบ่ทันละลงอยู่นี่ ไม่รู้ว่าจะลงก็ สิบนาทีบ่ครับ
เพราะนั้นใครจะ